สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันวันอังคารเวลา 14 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะคะ กับคลิป ความรักที่ไม่ชัดเจนความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ คลิปนี้ไม่ใช่คลิป Pick a card นะคะ ดูได้ทุกราศีเลย แล้วก็ถ้าสถานการณ์มันตรงกับคุณ คุณก็เอาไปปรับใช้ได้เลยนะคะ แต่ว่าจะต้องบอกไว้อย่างหนึ่งก่อนเนาะถึงสถานการณ์ตรงก็ไม่ได้หมายความว่าผลลัพธ์จะเหมือนกันทุกคน ดังนั้นถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์ที่แม่นยำสำหรับตัวคุณเองมาดูส่วนตัวนะคะ แล้วก็ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่ให้การสนับสนุน โดยการดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็กดติดตามกันอ้ออีกอย่างลืมบอกไปสำหรับคนที่มาดูใหม่คงไม่เข้าใจว่าใครคือพี่ศักดิ์พี่พงษ์บอยปูเป้กุ๊กกิ๊ก <laughs> อันนี้คือเป็นชื่อของพลังงานที่เราตั้งขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นเลยไม่ใช่ละครหรืออะไร แต่มันเป็นชื่อของพลังงานที่เราตั้งขึ้นมาตามพลังงานนั้นๆ เพราะฉะนั้นจะได้จำง่ายๆ ก็เลยตั้งชื่อขึ้นมาเนาะเอาเป็นว่าให้สนุกสนานกันไปจะได้ไม่เครียดนะคะ โอเค เดี๋ยวเราวันนี้เรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่าว่า คลิปในวันนี้จะเป็นไปในรูปแบบไหนพลังงานของคุณพลังงานของเขาความสัมพันธ์จะเป็นไปยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตสับไพ่ก่อนเลย วันนี้ พลังงานในวันนี้จะเป็นไปในรูปแบบไหน ทั้งของคุณและของเขาด้วยนะคะ โอเค ใบแรก โว้อะไรนี่ The Star กลับหัวกลับหางเลย อาจจะมีใครป่วยไหม ไม่สบายหรือเปล่า หรืออาจจะอื่นๆ รอดูไพ่ใบอื่นๆ เนาะ Four of Swords Reverse เหมือนกันนะคะ ดูเหมือนสุขภาพจิตเขาจะไม่ค่อยดีนะ ช่วงนี้ต้องเตือนไว้ก่อนเลย Seven of Wands Reverse สุขภาพจิตเสียมากค่ะ ไม่รู้ไปเจออะไรมา แต่คนเครียดเยอะด้วยเนาะช่วงนี้ Seven of Cups Reverse เหมือนกัน มือเราก็สั่นๆ นิดหน่อย <laughs> แล้วก็ Page of Pentacles Upright เหมือนอยากจะมีการสื่อสารอยู่นะ แต่ว่าสุขภาพจิตเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ Queen of Swords นะใช่เลยสุขภาพจิตไม่ดี อยากคุยนะ แต่ว่า เหมือนไม่ค่อยมีอารมณ์คุยช่วงนี้ นี่อะไรเอ่ย Nine of Cups Reverse ค่ะ เราคิดว่าพลังงานในวันนี้ดูเขาอารมณ์ไม่ค่อยคงที่เลย Six of Wands upright ไพ่ดีๆก็มีนะ ไม่ใช่ว่าอารมณ์เสียอย่างเดียว แล้วก็8ถ้วย upright โอ้ เขาจะไปไหนหรือเขาจะต้องทำอะไรสักอย่างแน่ๆ The Moon upright โอเค มา เดี๋ยวเช็คพลังงานของคุณก่อน2ใบ แล้วค่อยอ่านกันนะคะ The Chariot upright ไพ่พอๆกันเลยกับเขา จะต้องมีการเดินทางสักอย่าง แต่จะเป็นการเดินทางคนละแบบ เดี๋ยวเราจะบอกนะคะ ของคุณค่อนข้างดี โอเค nice ดีค่ะ Five of Cups upright เราคิดว่านะ พลังงานของคุณในวันนี้ คุณมีความรู้สึกว่าคุณจะต้อง move on จากอดีตบ้างละ การที่เรามัวแต่เสียเวลาจมปลักอยู่กับอดีต มันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นมาเลย แต่บังเอิญบังเอิญรู้ไหมคะ อะไร มันดันไปตรงกับเขาพอดี เขาก็จะ move on จากอดีตที่มันไม่โอเคเหมือนกัน แต่เขาก็ยังหาทิศหาทางไปของตัวเขาเองยังไม่ค่อยเจอหรอก เราไม่รู้ว่าอะไรเนาะช่วงนี้ ไม่ใช่ช่วงนี้สิ เปิดไพ่มาแทบจะทุกคลิปเลย มันจะค่อนข้างออกไปในทิศทางที่ประมาณว่า ฝั่งของคุณอายุมากกว่าเขา ต่อให้ไม่ได้อายุมากกว่านะคะ แต่ว่าจะมีความมีวุฒิภาวะของความเป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างเยอะกว่าพอสมควร อาจจะประสบการณ์ชีวิตเยอะกว่า หรือมีความคิดความอ่านที่ค่อนข้างโตเป็นผู้ใหญ่มากกว่าก็เป็นได้นะ ส่วนของเขานี่คือ ที่มันขาดไปอ่ะมันไม่ใช่ประสบการณ์ชีวิตหรอก แต่เขาจะเป็นพวกประเภทที่ว่าเก็บทุกอย่างในอดีตอันขมขื่นไว้กับตัวแล้วไม่ยอมปล่อยให้มันออกไปสักที ทั้งๆที่ตัวเขาก็อยากทำอะไรหลายๆอย่างให้มันดีขึ้นมาอยู่ แต่ก็ไม่ทำ และที่สำคัญไม่ปล่อยวางด้วยยึดติด มันควรจะเป็นภาวะที่ ถ้าเครียดนะ เอาตรงๆ ถ้าเครียดควรจะปล่อยวาง แต่คนคนนี้ไม่ คนคนนี้ยังเก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในใจหมดเลย แม้แต่กระทั่งคำพูดที่ คุณกับเขาสื่อสารกันแล้วมันไม่โอเคเขาก็ไม่ลืม และมันมีบางอย่างด้วยนะ ที่เขาต้องกลับเข้ามาขอโทษคุณ ซึ่งเราไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องอะไร เพราะว่า แต่ละคนก็จะแต่ละสถานการณ์แตกต่างกันไป แต่ว่าไพ่วันนี้ขึ้นมาเลยชัดเจนเลยว่า มีวิธีการเดียวที่คุณกับเขาจะเดินร่วมทางกันไป โดยที่ไม่ต้องเป็นคู่ขนาน มีอย่างเดียวเลย ต้องขอโทษให้เป็น เพราะดูคนคนนี้อีโก้แรงมากค่ะ Six of Wands อีโก้แรงมากๆ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่ลดลงเลยสักนิดเดียว ถามว่าเขารู้ความผิดพลาดของตัวเองไหมรู้ แต่เขาเป็นคนที่อีโก้แรง น่าจะเกิดมาในครอบครัวที่ อ่ะเราก็ไม่อยากไปว่ากล่าวพ่อแม่ใครเนาะแต่อันนี้ไม่ได้ว่านะ อันนี้แค่ยกตัวอย่างบางครอบครัวเขาจะสอนลูกประมาณนี้ว่าถ้าเป็นผู้ชายนะ เราจะต้องมีอีโก้เราจะต้องมีศักดิ์ศรีเราไม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวนะคะพูดใหม่เพราะว่าถ้าเข้ามาดูใหม่จะรู้เนาะว่าภาษาไทยเราจะเรียบเรียงเป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาอื่นๆก่อนแล้วค่อยมาแปลเป็นไทยดังนั้นมันจะรวนนิดนึงเดี๋ยวตัดประโยคเมื่อกี้แล้วก็พูดใหม่ จะมีบางครอบครัวที่เขาจะเลี้ยงให้มีศักดิ์ศรีแต่บางครั้งคำว่าศักดิ์ศรีน่ะในบางกรณีกับบางคนเขาเอาไปแปลงความหมายผิดกลายเป็นสร้างอีโก้ขึ้นมานึกออกไหมเอ่ยจากศักดิ์ศรีกลายเป็นอีโก้นี่คือมันผิดธรรมชาติแล้วดังนั้นคนคนนี้อาจจะมีการ เข้าใจผิดบางสิ่งบางอย่างจากการเลี้ยงดูว่าเฮ้ยมันต้องมีศักดิ์ศรีนะมันต้องอย่างนั้นอย่างนี้แต่กลายเป็นว่าไอ้คำว่าศักดิ์ศรีของเขาอ่ะมันไม่มีมันกลายเป็นว่าสร้างอีโก้มาแทนดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาทำอะไรผิดเขาจะเก็บไว้กับตัวแล้วเขาจะไม่ยอมขอโทษ แล้วคนที่อยู่ใกล้ๆเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคุณเนี่ย จะอยู่กับเขายากนิดนึงด้วยความที่ว่าเขารู้ทุกสิ่งทุกอย่างเขารู้ด้วยว่าเขาจะต้องมาขอโทษเราด้วยเรื่องต่างๆนานาที่เขาสร้างขึ้นมานั่นแหละแต่ไม่ทำเพราะติดอีโก้เขากลัวว่าไอ้ The Moon ตรงเนี้ยถ้ามาแล้วมันยังไม่รู้สถานการณ์ข้างหน้ายังคาดเดาไม่ได้เกิดคุณ ไม่รับคำขอโทษแล้วทำให้เขาหน้าแหกเขาก็จะรู้สึกพังมากพังมากๆนึกออกไหมเอ่ย เราคิดว่าคนคนนี้มีปัญหาเอาจริงๆมีปัญหาเรื่องการพูด หนึ่งเลยพูดเยอะ เวลาที่อยากจะพูดแต่อยู่ดีๆก็เหมือนแบตหมดแล้วเหมือนโดนเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนถูกเตะปลั๊กแล้วปลั๊กหลุดนึกออกไหมเอ่ยแล้วเงียบไปเลยดูเหมือนเป็นคนไม่ค่อยมีความพอดีในเรื่องการสื่อสารไม่มากไปก็น้อยไปอยู่สองอย่าง แล้วนะคะตรงนี้เลยนะอันนี้เราก็ไปบอกเขาไม่ได้เนาะแต่พลังงานมันขึ้นมาแบบนี้ว่ามีวิธีการเดียวที่จะทำให้เขากับคุณเดินไปด้วยกันได้คือเขาจะต้องปรับเปลี่ยนนิสัยตัวเองโดยการที่เอาอดีตที่มันไม่ดีทิ้งไปแล้วก็เรียนรู้จากสิ่งผิดพลาดต่างๆที่เขาทำบ้าง แต่อย่างที่บอก บังเอิญว่า เป็นคนอีโก้เยอะแต่ถามว่าเขาจะทำไหมเราคิดว่าเขาจะทำและกำลังเริ่มที่จะทำเพราะว่าไพ่ค่อนข้างดีอยู่นะคะมีไพ่หลายๆใบค่อนข้างดีถึงแม้ตัวเขาจะยังมีดราม่า ค่อนข้างเยอะอยู่ในตัวแล้วก็ เป็นประเภทที่ว่าสร้างกำแพงไว้เยอะจนเกินไป กั้นแม้กระทั่งตัวเองนึกออกไหมเอ่ยกั้นระหว่างตัวเขาที่เป็นด้านสว่างแล้วก็ตัวเขาที่เป็นด้านมืดออกจากกันจริงๆแล้วมนุษย์เรามันควรจะเอาทั้งสองอย่างมาผสมกันมันถึงจะเป็นเราอย่างลงตัวมันต้องมีความ balance แต่คนคนนี้ไม่ได้มีความ balance ใดๆเลยเป็นคนขี้กลัวด้วยซ้ำกลัวว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงแบบไหนนู่นนี่นั่นอารมณ์เหมือนตีโพยตีพายอารมณ์เหมือนคิดแทนคนอื่นไปแล้วว่าถ้ากลับมาคุยกับคุณนะคุณจะต้องบอกเขาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ทั้งๆที่คุณยังไม่ได้อะไรเลยนึกออกไหมคะ ประมาณว่าเขาคิดไว้แล้วล่ะว่าถ้าเขามาบอกว่าปูเป้บอยขอโทษพี่ศักดิ์ขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วปูเป้ก็จะบอกว่าไปไกลๆเลยไอ้ศักดิ์ไอ้บ้า ไอ้หน้าตัวเมียอะไรก็ว่าไปตามภาษาที่จะคิดลบๆอะนะ ซึ่งในความเป็นจริงมันไม่ใช่พอไพ่คุณมันขึ้นมาว่า คุณพร้อมที่จะเดินหน้าและทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเจ็บปวดแย่ๆไว้ข้างหลัง เพียงแต่กลับมาขอโทษพูดจากันดีๆ จะเป็นเพื่อนกันก็ได้ จะเป็นแฟนกันโดยการสานความสัมพันธ์ไปต่อแล้วให้มันโตขึ้นก็ได้ เพียงแต่คนคนนี้เขาไม่ทำนั่นแหละ มันทำให้คุณรู้สึกว่าโอเค ถ้าไม่ทำก็ไม่เป็นไร งั้นฉันก็จะเดินหน้าไปของฉันเองแล้วนะ ประมาณนั้นนะคะ แต่ในบางกรณีเนาะ อย่างที่บอกบางคนจริงๆเลยคนคนนี้จะทำค่ะ เขาจะทำ เขาเป็นคนที่กังวลมากว่าถ้าเขาแสดงออกทางความรู้สึกเยอะๆแล้วอ่ะ ฝ่ายตรงข้ามคนอื่นๆจะมองเขายังไง ง่ายๆเลย คนคนนี้ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองอยู่อย่างคือ เขาจะคอยมองดูตลอดว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเขา คนนี้จะว่าเขาไหม คนนั้นจะว่าเขาไหม ในขณะที่ตัวเขาเองเขาลืมนึกไปว่าเขาคือใครนึกออกไหมเอ่ย อย่างเช่นสมมุติว่าเขาชอบใส่เสื้อสีฟ้ามากๆ แล้วมันดันมีอยู่วันหนึ่งคนพูดว่าเฮ้ยใส่เสื้อเชิ้ตสีฟ้าเหมือนคนขับแท็กซี่ กลายเป็นว่าคนคนนี้เสียความมั่นใจไปตลอดกาลแล้วไม่กล้าใส่สีฟ้าอีกเลย ทั้งๆที่เขารู้สึกว่าใส่แล้วหล่อ ใส่แล้วมันดูดี แต่พอมาได้ยินคำพูดแบบนี้ปุ๊บมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องเปลี่ยนตัวเองเป็นอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่ตัวเองนึกออกไหมคะ อันนี้เราแค่ยกตัวอย่างคร่าวๆนะ คร่าวๆเฉยๆ อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆด้วยอย่างเช่นเขาอาจจะเป็นคนที่ตัวผอมมาก เราอาจจะกังวลว่าคนนู้นจะว่าตัวเองผอมนู่นนี่นั่น แล้วก็เลยต้องใส่เสื้อผ้าหลายๆชั้นทำให้ตัวเองดูหนาขึ้นอะไรประมาณเนี้ย อันนี้แค่ยกตัวอย่างนะ เพราะว่ามนุษย์เรามันก็จะมีหลายเรื่องนะที่ทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองก็จะเป็นกันทุกคนเลย เป็นหมดเลย อย่างเราสมัยก่อนเราพูดภาษาไทยไม่รู้เรื่องเราก็จะถูกคนล้อนู่นนี่นั่นเราก็จะรู้สึกไม่มั่นใจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็จะแตกต่างกันไปแต่ตอนนี้เราหายแล้วนะเป็นปกติแล้วค่ะ ดังนั้นเวลาจะช่วยให้คนคนนี้ดีขึ้นมา เพราะสิ่งที่เขาอยากให้มันเป็นก็คือ เอาอดีตทิ้งแล้วก็เดินจากมันไปไพ่ใบนี้ไม่ได้หมายความว่าเขาอยากจะเลิกกับคุณหรือเลิกความสัมพันธ์นะคะ ไม่เลยคือด้วยความต่อเนื่องของเขาเนี่ยเขารู้สึกว่าถ้าเขายังปฏิบัติตัวเหมือนเดิมๆซ้ำๆซากๆสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือไอ้ความลึกลับซับซ้อนนั่นแหละที่คนอื่นจะยิ่งมองว่าเขาไปกันใหญ่ในลักษณะที่สรุปเธอจะยังไงสรุปเธอเป็นใครมองเธอไม่ออกเลยอ่านเธอไม่ออก ดังนั้นเขาจะต้องเอานิสัยพวกนั้นทิ้งไปด้วย และเราคิดว่าคนคนนี้เป็นคนที่นอนไม่ค่อยหลับ น่าจะเป็นคนที่หลับยากนิดนึงด้วยความที่ในหัวมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นตลอดเป็นคนคิดเยอะนะ เอาจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังต้องการเขาอยู่อันนี้ย้ำในกรณีที่ต้องการเขาอยู่นะคะ ปล่อยให้เขา ไปโปรเซสกับสมองเขาก่อนให้เขาไปรักษาไอ้สิ่งที่เขาควรจะรักษาในตัวเขาเพราะว่ามันเกินเยียวยามานานแล้ว ถ้าเขาไม่เริ่มทำเองมันไม่มีใครช่วยเหลือเขาได้จริงๆเนาะ อย่างน้อยๆเลย เขาก็ยังอยากที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้นเหมือนกัน เพราะการที่อยู่คนเดียวมันก็ไม่สนุกถูกไหมเอ่ย มาเดี๋ยวเราขอเปิดอีก3ใบแล้วเดี๋ยวมาดูไพ่ข้อความกันบ้างเนาะ แปลกใจนะ เพราะว่าพลังงานวันนี้ ไม่คาดฝันอีกแล้ว <laughs> ว่ามันจะออกมาแนวๆนี้เนาะโอเค ไม่มั่นใจในตัวเองจริงค่ะ Strength Reverse เลยก็คือเป็นคนที่ไม่มั่นใจเลย ดังนั้นเราจะต้องขอเตือนคุณอยู่นิดนึงด้วยความที่คนคนนี้เป็นคน sensitive อ่อนไหวง่ายกับคำพูดคน อะไรก็ตามแต่ที่มันจะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์รูปร่างหน้าตาเขาพยายามให้หลีกเลี่ยงไป บางทีเราก็ไม่ได้คิดอะไรนะ แค่หวังดีอะอย่างเช่น เธอผมยาวแล้วไปตัดไหมอ่ะบางทีเขาจะคิดไปไกลเช่น อุ้ย ผมยาวเราไม่หล่อ ผมยาวเราไม่สวยนู่นนี่นั่น คือแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกัน ดังนั้นพยายามดูก่อนว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่เขาหวงแหนอะอย่างเช่น อะตัวเราแล้วกันยกตัวอย่างเลย เราจะเป็นคนที่คิ้วหนามาก แล้วมันก็จะชอบมีคนปากไม่ดีว่าคิ้วเราเหมือนหนอนผีเสื้อ <laughs> นึกออกไหม เราก็จะรู้สึกไม่พอใจแต่ถามว่าเราตัดความมั่นใจไหมก็ไม่นะ เพราะเราก็ชอบคิ้วตัวเองอยู่ ดังนั้นแต่มันทำให้เราเกิดอคติกับคนที่มาวิพากษ์วิจารณ์นึกออกไหมเอ่ย ดังนั้นอันนี้ก็เหมือนกันลองดูว่าอะไรในตัวเขาที่มันเป็นจุดเด่นแล้วรู้สึกว่าเขาจะหวงสิ่งนั้นอย่าไปแตะต้อง พยายามปล่อยมันไปต่อให้มันแย่มันดีก็ไม่ต้องไปชม นึกออกไหมเอ่ย ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติไปจะได้ไม่ต้องไปสะกิดใจอะไรเขาเลยเนาะ พอดูแล้วเก็บทุกสิ่งทุกอย่างมาคิดจริง ๆ คนคนนี้ นะ The Lovers <laughs> เอาจริงๆนะ แม้กระทั่งจะคุยกับคุณต่อสานต่อความสัมพันธ์ก็ไม่มั่นใจ เพราะเขาคิดว่าหน้าตาเขาอาจจะยังไม่ดีพอที่คุณต้องการ ว้าว นี่แหละ คนเป็นแบบนี้กันเยอะมาก บางทีหล่อแล้วนะ สวยแล้วนะ แต่ก็ยังคิดว่าตัวเองยังไม่ดูดีพอ คิดว่าฝ่ายตรงข้ามเขาจะซีเรียสเรื่องนู้นเรื่องนี้ อ่ะอย่างง่ายๆเลยผู้หญิงส่วนใหญ่มักจะกังวลเรื่องสีผิว ซึ่งเอาจริงๆนะเราคิดว่าผู้ชายก็ไม่น่าจะคิดเรื่องนี้มากด้วยซ้ำแล้วแม้แต่กระทั่งผู้ชายเองก็จะชอบกังวลว่า เฮ้ คุณเป็นผู้หญิงที่ชอบผู้ชายมีกล้ามไหมครับ บางทีผู้หญิงก็ไม่ได้ซีเรียสเลย แต่ผู้ชายจะซีเรียสมาก ดังนั้น เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องปัญหาส่วนตัวจริง ๆ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จุดอ่อนของเขาแล้ว พยายามอย่าไปสะกิดเพิ่มแค่นั้นก็พอเนาะ อ่ะ ใบสุดท้าย โอ้ <laughs> Six of Cups อ่ะ ยังคิดถึงอยู่ค่ะ ยังคิดถึงช่วงเวลาดีๆ ระหว่างคุณกับเขาอยู่ อ่ะ เนาะ อย่างที่บอกก็จะมีในจำนวนของคุณที่เขาจะกลับมาพร้อมคำขอโทษนะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ข้อความต่อดีกว่าว่ามีอะไรอีก ขอโทษให้เป็นเถอะ แสดงความจริงใจออกมา มันไม่น่าเกลียดหรอก ตอนเด็กๆเราก็ขอโทษคนไม่ค่อยเป็นเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าอีโก้ แต่คือไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่รู้ว่ามันผิด แต่พอโตขึ้นมาพอเรารู้ความผิดเราก็ต้องขอโทษให้มันเป็นเนาะ มาดูซิว่า วันนี้ไพ่ข้อความมีอะไรบ้าง ใบแรกเลย อันไหนนี่โอเค เขาบอกว่าเขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ ไม่เคยเลย รู้สึกอะไรเนาะ โอ้เขาบอกว่าคุณกับเขาไม่ได้คู่ควรกันสักนิด อันนี้ย้อนกลับไปเรื่องรูปร่างหน้าตาเมื่อตะกี้ เขาคงมองตัวเองแบบขี้เหร่มากคุณเอ้ย เอ้า พยายามอย่าไปพูดถึงรูปร่างหน้าตาเขาก็พอ เขาบอกว่าเขาไม่รู้สึกปลอดภัยเลยที่จะรักคุณ นี่จริงๆปัญหามันเยอะนะที่เป็นแบบนี้ที่อีกฝ่ายนึงคิดว่าตัวเองดีไม่พอ มันจะเยอะมากๆเลย ตอนนี้ชีวิตมีปัญหาด้วยจ้ะกำลังแบบว่าเจอมรสุมชีวิตว่างั้น อะไรอีก เขาอะเอาปัญหาส่วนตัวมาลงที่คุณนะคะ นี่แหละไอ้ปัญหาเรื่องไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนี่แหละ นั่นเอารู้สึกไม่มีค่าพอที่จะได้รับความรักจากคุณ โอ้ตายแล้วพ่อคุณเลย เราเจอบ่อยๆมาดูดวงแล้วเป็นแบบนี้ฮะ แล้วก็รู้สึกว่าเหงาหงอยเศร้าสร้อยมากเมื่อไม่มีคุณ แล้วก็รู้สึกเหมือนชีวิตหลงทางเลยเมื่อไม่มีคุณเช่นกัน นี่แหละค่ะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาจะต้องเอานิสัยเสียๆของเขาทิ้งไปไม่งั้นมันจะไม่มีใครอยู่ แล้วก็เขาไม่เคยหยุดที่จะรักคุณเลย มีนะเราคิดว่าคนที่จะกลับเข้ามา ดังนั้นนะคะ จะเป็นบุคคล เอ้ย เป็นบางคนจริงๆเนาะที่ดูคลิปนี้แล้วเขากลับมาพร้อมคำขอโทษ แล้วเขาก็ ไม่ลืมคุณหรอกค่ะ ยังไงยังไงก็ไม่ลืม จะลืมได้ยังไง ในเมื่อเปิดไพ่มาพลังงานเขาก็เก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับตัวหมดเลย ไม่ให้อดีตผ่านไปด้วยซ้ำ อดีตก็คือต้องเป็นอนาคตกับเขาด้วย เพราะว่าอดีตของเขาคือปัจจุบันและอนาคตในเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นคนคนนี้จำแม่นแล้วก็ไม่ลืมอะไรง่ายๆ มา ไหนๆก็ไหนๆแล้วอาการเริ่มดีขึ้นอาการป่วยของเราเดี๋ยววันนี้เราขอสวมพลังงานของเขาคุยกับคุณเลยแล้วกันนะคะ โอเคเริ่มเลย เธอรู้ตัวหรือเปล่าว่าเราอ่ะไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครเลยนะ แต่บางครั้งเราก็รู้สึกว่าตัวเรากับเธอเราทั้งคู่อ่ะ มันดูเหมือนไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่เลย มันดูเหมือน มันมีความย้อนแย้งในตัวแล้วก็ มันเหมือนเราสองคนไม่ใช่คู่ที่ดูดีสักเท่าไหร่ มันเลยทำให้เรารู้สึกเหมือนเราอ่ะไม่ค่อยปลอดภัยที่จะรักเธอด้วยความที่เราเองเราก็คิดว่าตัวเราไม่ดีพอเท่าไหร่สำหรับเธอเนาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนเนี้ย เรากำลังเจอมรสุมชีวิตอย่างหนักเลย เราเอาปัญหาส่วนตัวของเราปัญหาครอบครัวเรามาลงที่เธอซึ่งจริงๆมันก็ไม่ควรทำหรอก แล้วก็สุดท้ายมันก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนเราอ่ะไม่ได้มีคุณค่าพอที่จะได้รับความรักจากเธอ แต่พอคิดแบบนี้แล้วเราก็เฟดตัวไปอยู่คนเดียว ไม่ได้คุยกัน ไม่ได้ทำอะไรร่วมกัน พอไม่มีเธอปุ๊บ มันก็ทำให้เรารู้สึกเหงา พอไม่มีเธอมันทำให้เรารู้สึกหลงทาง แต่ถึงจะไม่มีเธออยู่ตรงนี้ ถึงแม้เรา ยังจะไม่ได้มีความชัดเจนต่อกัน แต่เราอยากจะบอกให้เธอรู้ไว้ว่า เราไม่เคยหยุดที่จะรักเธอเลย แล้วเราก็ไม่เคยลืมเธอด้วย เพียงแต่เราแค่รู้สึกว่าตัวเราเองอ่ะ มันดีไม่พอเท่านั้นเอง โอเคนะคะ เอาจริงๆนะ ไอ้เรื่องรูปร่างหน้าตานี่มันเป็นส่วนสำคัญของมนุษย์นะ ต่อให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ซีเรียส แต่อีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นอย่างเขาเนี่ย บางทีก็คิดเยอะไปอะไรอย่างเงี้ย เคยเห็นไหมที่บางคนนะ โอ้ ช่วงไหนน้ำหนักขึ้นไม่ถ่ายรูปเลย เพราะกลัวว่าจะมีคนมาวิพากษ์วิจารณ์ อ้วนขึ้นเหรอ นั่นเหรอ นี่เหรอ นึกออกไหม ง่ายๆเลยเราไปดูช่องหนึ่งใน YouTube นะที่เขาเป็นนักกินนี่แหละ เขากำลังเพาะกาย โอ้โห เจอคนคอมเมนต์แบบเสียมารยาทเยอะมาก เราเลยรู้สึกเลยเข้าใจเลยว่าทำไม นึกออกไหมเอ่ย ไปคอมเมนต์ทำไมอ้วนขึ้น ทำไมอย่างนั้นอย่างนี้ เฮ้ย มันไม่ใช่คำทักทายกันปะวะ นึกออกไหม อุ้ยขออนุญาตพูดเหมือนเพื่อนกันเลยนะเมื่อกี้ คืออย่าไปทำนะคะ มันไม่โอเค เราเองก็เจอบ่อยมากเลย ตรงเนี้ย ตั้งแต่มาทำคลิปนะ เราก็เจอบ่อย เช่น ไปลดความอ้วนนะ ไปอย่างงู้นไปอย่างนี้ เราก็โอ้ มนุษย์เราเป็นซะอย่างนั้น เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังไว้เนาะ อย่าไปทักทายอะไรกันแบบนี้นะคะ เห็นอกเห็นใจกันมันไม่มีใครชอบหรอก มา ลองดูซิว่า Romance Angel จะบอกอะไรเราบ้าง โอเค สรุปก็คือพลังงานณวันนี้คือคนคนนี้ ไม่มั่นใจในตัวเองอาจจะไปอ้วนขึ้นน้ำหนักขึ้นผอมลง หรืออะไรก็ตามแต่ที่เขาไปเจอมา เพราะฉะนั้นให้เขาไปจัดการชีวิตเขาก่อน เรายังมั่นใจว่าจะมีหลายๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ คนที่คุณรอคอยจะกลับมาพร้อมคำขอโทษนะคะ รอดูไป รอดูไปเนาะ ใบแรกเลย นี่น่าจะเป็นตัวจริงหรือเปล่า ตัวจริง ตัวจริง ตัวจริงนะ โอเค ให้เขาไปจัดการชีวิตของเขาก่อนค่ะ ตอนนี้มีปัญหาชีวิต อันนี้อาจจะไม่ได้ถึงครอบครัวก็ได้ ถ้าเขาเป็นตัวคนเดียว เช่น ยังเป็นโสดอยู่ก็คือตัวเขาเองเนาะ อันนี้อะไรต่อ โอเคค่ะ ให้อภัยแล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆร่วมกันเนาะ การให้อภัยเป็นสิ่งที่ดี แต่ก็ไม่ต้องลืมนะ ว่าเราให้อภัยเรื่องอะไรไปจำไว้ เวลาเขาทำอีกเราจะได้ถอย <laughs> ไม่งั้นมันจะซ้ำซากเนาะ เอาเป็นว่าพลังงานในวันนี้ก็วนอยู่แค่เรื่องรูปร่างหน้าตาเลย ไม่ได้มีอะไรที่ เป็นบุคคลที่3 สิ่งที่3 หรืออะไรที่มันซีเรียสกว่านี้ตามมา แต่เราจะบอกว่า เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย ส่วนมากจะเป็นเรื่องที่ซีเรียสมากๆ เพราะมันอยู่กับตัวเขาตลอดเวลา ดังนั้นจำไว้นะ อย่างที่เราพูดประจำเลย อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์หน้าตาคนอื่น อย่างที่เราบอกอะเราก็โดน แล้วคนวิพากษ์วิจารณ์หน้าตาเรานี่โอ้โหแบบ เอารูปหมารูปแมวมาใช้อะนึกออก <laughs> เราก็เลยไม่รู้แบบหน้าตาแบบไหน แต่เราก็ไม่ไปซีเรียสอะไรหรอก เราก็แค่รู้สึกว่าบางทีคนเราเขาก็ไม่ค่อยมีมารยาทแค่นั้นเองเนาะ โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นเลยเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปคลิปวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะ บ๊ายบาย